ยุติธรรมลุยแก้ปัญหาหนี้ภายใต้ มหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมปีที่ 2 จังหวัดกระบี่นำสถาบันการเงินและหน่วยงานภาคีร่วมไกล่เกลี่ยสานต่อนโยบายของรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชน เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2568 ที่เดอะแพลตินัมฮอลล์อำเภอเมืองกระบี่ นายสุวิทย์ สุริยวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ให้การต้อนรับนายกูเฮงยาวหันเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและคณะผู้บริหารกระทรวงยุติธรรมในโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน มหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมปีที่ 2 จังหวัดกระบี่ โดยมี นายธีรยุทธ์แก้วสิงห์ รองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ นางประภาพันธ์ชูเกณฑ์ยุติธรรมจังหวัดกระบี่พร้อมด้วย หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมสถาบันการเงินหน่วยงานภาคีเครือข่ายและประชาชนเข้าร่วมพิธี กระทรวงยุติธรรมโดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพและกรมบังคับคดีร่วมกับสำนักงานยุติธรรมจังหวัดกระบี่จัดงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมครั้งที่ 41 ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ จังหวัดกระบี่โดยสานต่อนโยบายของรัฐบาลเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชนรัฐบาลได้กำหนดแนวทางในการดำเนินการอย่างชัดเจนและบูรณาการการทำงานของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้การแก้ไขปัญหานี้เป็นไปอย่างยั่งยืนและไม่กลับมาเป็นหนี้ซ้ำอีก มหกรรมครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 กรกฎาคม 2568 ซึ่งกระทรวงยุติธรรมโดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กรมบังคับคดี สำนักงานยุติธรรมจังหวัดกระบี่ สำนักงานบังคับคดีจังหวัดกระบี่ ร่วมบูรณาการกับกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาและสถาบันการเงิน ธนาคารพาณิชย์ หน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจและภาคเอกชน โดยได้เชิญชวนลูกหนี้เข้าร่วมงานทั้ง2วันซึ่งคาดว่าจะมีประชาชนที่สนใจและลงทะเบียนร่วมงานกว่า 2,622 รายและมีสถาบันการเงิน หน่วยงานที่เข้าจัดการไกล่เกลี่ยและปรับโครงสร้างหนี้ประกอบด้วยกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา กยศ. กรมการพัฒนาชุมชน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ธนาคารออมสิน ธนาคารอาคารสงเคราะห์ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูกระบี่ ห้างหุ้นส่วนจำกัดกระบี่ไพศาลลิสซิ่ง ธนาคารกรุงไทยจำกัด มหาชน สำนักใหญ่ ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย บริษัทบริหารสินทรัพย์ JK จำกัด บริษัทบริหารสินทรัพย์ J จำกัด และบริษัท JMT Network Services จำกัด มหาชน โดยกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการให้บริการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททั้งก่อนฟ้องและหลังศาลมีคำพิพากษาและการจัดนิทรรศการประชาสัมพันธ์และให้คำปรึกษาทางกฎหมายและการสร้างวินัยทางการเงินและหน่วยงานในพื้นที่โดยผู้เข้าร่วมงานจะได้รับประโยชน์ในกรณีก่อนฟ้องคือการผ่อนผันการชำระหนี้ลดเบี้ยปรับลดดอกเบี้ยลดค่างวดรายเดือนงดฟ้องดำเนินคดีและรับเงื่อนไขปลดผู้ค้ำประกันสำหรับในส่วนของชั้นบังคับคดีหรือหลังคำพิพากษาประโยชน์ที่จะได้รับคือการขยายเวลาผ่อนชำระหนี้ลดเบี้ยปรับลดจำนวนเงินผ่อนชำระหนี้งดยึดทรัพย์ งดขายทอดตลาดลูกหนี้จะไม่ถูกบังคับคดีและยังมีสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย ทั้งนี้มหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมจะจัดขึ้นทุกจังหวัดทั่วประเทศประชาชนที่สนใจสามารถไปร่วมงานได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ